หากคุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยดีท็อกซ์ร่างกาย จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ ร่างกายอ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายไม่มีแรง ป่วยง่าย ระบบขับถ่ายมีปัญหา ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ผิวพรรณหยาบกร้านหมองคล้ำ นี่คือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณมีสารพิษสะสมมากเกินไป จุดเริ่มต้นการมีสุขภาพดี ร่างกายต้องไม่มีสารพิษ ให้ธรรมชาติบำบัดและกำจัดของเสียในร่างกาย ด้วยผลิตภัณฑ์ KRN ดีท็อกซ์จากธรรมชาติ ที่อุดมด้วยสารสกัดมากถึง 9 ชนิด เพื่อการล้างสารพิษในร่างกาย เริ่มต้นการดีท็อกซ์จากธรรมชาติ เพื่อลดการดูดซึมสารพิษเข้าสู่ร่างกายด้วยคลอโรฟิลล์ที่ทำหน้าที่ทำความสะอาดตับ และปกป้องเซลล์จากการถูกทำร้ายด้วยสารพิษ สาหร่ายคลอเรลลา สารอาหารล้างสารพิษที่ช่วยจำกัดโลหะหนัก รังสี สารเคมี และสารพิษที่ตกค้างในเลือด พร้อมทั้งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของตับให้ดีมากยิ่งขึ้น กำจัดสารพิษในร่างกาย พร้อมฟื้นฟูเซลล์ที่ถูกทำร้ายจากสารพิษ ด้วยธรรมชาติจากท้องทะเล สาหร่ายสไปรูลิน่า สารสกัดอัลฟาฟา อุดมด้วยคลอโรฟิลล์และเอนไซม์ที่ช่วยยับยั้งป้องกันการเกิดสารพิษในระบบย่อยอาหาร สารสกัดจากรากแดนดิไลออน ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ใหญ่ เสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร ตับและไต อัดแน่นด้วยธัญพืชเพื่อระบบขับถ่าย ข้าวสาลีและข้าวบาร์เลย์ที่ช่วยดูดซึมและกำจัดของเสียออกจากระบบย่อยอาหาร ดูแลระบบขับถ่ายให้กำจัดของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ บรอกโคลีและสปินัช สองสุดยอดผักใบเขียวที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยยับยั้งกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร ให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ผ่านนวัตกรรม Herb Gel Nutrition ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบเจล ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ภายใน 3-15 นาที ให้สารสำคัญเข้าดูแลสุขภาพได้อย่างดีที่สุด เมื่อใช้ธรรมชาติบำบัดร่างกาย ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยทำความสะอาดตับ ฟื้นฟูเซลล์ที่ถูกทำร้าย กำจัดสารพิษในเลือด ลดอาการอักเสบ ผิวพรรณและรูปร่างดีขึ้น KRN ผลลัพธ์ของการมีสุขภาพดี คือร่างกายสะอาด ปราศจากสารพิษ Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน